อันแน่ อยากรู้ใช่ไหมคะว่าเมื่อกี้หมอฉีดอะไร ทุกครั้งนะคะที่หมอทำหัตถการไม่ว่าจะก่อนทำหลังทำเนี่ยหมอจะชอบฉีดพ่นสเปรย์มากเลยงั้นเดี๋ยวเรามารู้กันว่าตัวเนี้ยมันดียังไงเป็นตัวที่หมอชอบมากๆเลยนะคะแล้วก็พกตลอด ทุกคนอยากรู้ใช่ไหมคะว่าหมอทำหัตถการบ่อยๆหมอใช้สเปรย์เมื่อกี้เนี่ยนะคะก็คือสเปรย์ออร์แกนิกนะคะของโรงพยาบาลเอกชัยของเรานะคะเป็นส่วนผสมจากสารสกัดจากธรรมชาตินะคะใบฝรั่งนะคะ เวลาเราฉีดเนี่ยคือแบบสเปรย์นี่คือพุ่งแบบนี้เลยนะคะไม่ได้แบบเป็นละอองนะแล้วที่สำคัญคือหอมมากหอมอ่อนๆนะคะเหมาะสำหรับเด็กน้อยแล้วก็ทุกคนในครอบครัวนะคะไม่ว่าจะเป็นหลานๆลูกๆเรานะคะ 2-3 ขวบคือใช้ตัวนี้ดีมากแล้วก็แบบกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะสามารถฉีดได้ถึง 900 ครั้งนะคะในผลิตภัณฑ์เนี่ย200 มิลลิลิตรเนี่ยนะคะคือคุ้มมากฉีดได้ 900 ครั้งราคาเพียง249 บาทนะคะซื้อ 5 แถม 1 นะคะตัวเนี้ยป้องกันแบคทีเรียนะคะเชื้อโรคต่างๆนะคะได้ 99.99% นะคะคือหมอชอบมากคือพกไปตลอดไม่ว่าคุณพ่อคุณแม่หมอก็ให้พกลูกหลานนะคะ แจกหมดเลยนะคะคือแบบมันหอมมันอ่อนแล้วก็ที่สำคัญคือป้องกันเชื้อโรคได้ดีนะคะสำหรับใครสนใจนะคะก็คือทักเพจโรงพยาบาล Facebook นะคะโรงพยาบาลเอกชัยของเรานะคะแล้วก็ทักแอดมินไปเนาะก็ซื้อ 5 แถม 1 คือคุ้มมากนะคะจะเยี่ยมนะคะตัวนี้คือหมอแบบชอบมาก หอม